สวัสดีเจ้า พวกเราคือแกนนำจากโครงการ ผู้นำเยาวชนพลเมืองดี ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าค่ะ ค่ะ ไอซ์สื่อค่ะ โมค่ะไอค่ะ ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เราก็มีคุณครูที่ปรึกษาที่พวกเราเนี่ยจะนำเที่ยวด้วยค่ะ ขอเชิญคุณครูที่ปรึกษาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เป็นครูเรื่องภาษาวันนี้จะพาครูไปเที่ยวชมเชียงใหม่เชิงนิเวศเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไปดูวิถีการดำรงชีวิตของชาวเชียงใหม่อาหารการกิน การแต่งกายรวมถึงสถานที่ต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูก
และเราจะพาไปดูอะไรกันนั้น ต้องไปตามชมนะคะ
ฝากติดตามครับ
ที่แรกก็
แรก
ที่แรกสุด
จะพาคุณครูไปที่วัดเจดีย์หลวงก่อน
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไป
ต่อไป เวียงแก้วแก้ว
เวียงแก้ว
เออก็จะไปพักเที่ยงอีข้าวซอยข้าวซอยซอย
กินข้าวซอยอันนี้คือหิวแล้ว
ใช่ ก็คือหิวตั้งแต่แรก
ถูก เออตอนนี้ก็หิว
หิวอ่ะตอนนี้ก็หิวแล้ว โอเคป่ะ
อ่า
เราจะนั่งรถแดงไปใช่ไหม
เราจะนั่งรถแดงไป
ใช่
อีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่คือรถ
ค่ะ รถ
รถ
แดง
แดง
แดงใช่รถแดง
ป่ะไปกันเลย เป็นอีกหนึ่งวิธีการเดินทางของคนเชียงใหม่เนาะ
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
แต่นั่งรถแดง นอกจากรถแดงแล้วมีรถอะไรอีกอะ
มีตุ๊กตุ๊กค่ะ
ตุ๊กตุ๊กรถแดง
แล้วเหลือง รถเหลือง
มาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปไหนวัดเจดีย์หลวงไปวัดเจดีย์หลวงเจ้า
โอเคเจ้า
โอเคเจ้า
น้องสาวคนดีนี่พวกเธอจะไปที่ไหน เดินทางมาแสนไกล ถึงเมืองเชียงใหม่แล้วเหนื่อยไหมจ๊ะ อยากไปเที่ยวไหน พี่ชาย
นี่คือที่แรกเราจะไปวัดเจดีย์หลวงกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
วัดเจดีย์หลวงเนี่ยเป็นวัดที่คือจริงๆในเชียงใหม่อะมีหลายวัดค่ะคุณค่ะแต่ว่าที่เราอยากจะนำเสนอวัดเจดีย์หลวงเพราะว่ามีประวัติที่ยาวนานแล้วก็อยู่คู่กับคนเชียงใหม่มานาน
แล้วก็มีเสาหลักเมืองที่เป็นเสาหลักสำคัญของคนเชียงใหม่ด้วยเขาก็เชื่อถือแล้วก็เคารพบูชากัน
ใช่
แล้วก็คือเสาอินทขิล
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ยังมีเจดีที่ใหญ่มากๆด้วยค่ะ คือใหญ่จนคุณต้อมตะลึง
ใช่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปตะลึง
จริงๆใช่
ตึงอ่าตะลึงเลย
เลย
จะคอยดู
ทุกคนก็รอดูนะคะ
มารอดูกันนะครับทุกคน
ที่วัดเจดีย์หลวงนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากที่ไหนกันก่อนดี
อ่าดูรอบๆวัดเลย
อ่ะโอเค เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินดูรอบๆวัดนั่นเอง
แล้วทำไมวันนี้ถึงจับปูแต่งชุดเนี่ย
อ่า
อ่าสงสัยกันใช่ไหมคะทุกคน
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้คะพี่ไอซ์
ประสงค์
โอเคค่ะ เพราะว่าเชียงใหม่แล้วนะคะ มีหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายวัฒนธรรมการแต่งกายก็เลยไม่เหมือนกันเลยค่ะในวันนี้
ใช่สังเกตดู
ค่ะและชุดที่ไอซ์สุใส่อยู่นะคะ ก็คือชุดไทยยวนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพื้นเมืองหรือว่าชาวเชียงใหม่ชาวเมืองนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะหรือก็คือคนเมืองนั่นเองนะคะซึ่งแล้วก็ชุดไปนะคะก็คือชุดไทยเขินค่ะ ซึ่งมาจากเชียงตุงค่ะ
นี่
อ่าชุดโมนะคะนั่นก็คือชุดไทยลื้อค่ะมาจากชาว 12ปันนาค่ะ
ชุดผมหรือชุดครูต้อมนะครับ คือชุดคนไตนะครับ
จะต้องมีเสื้อสีขาวข้างใน แล้วก็ต้องมีผ้าเรียกว่าผ้าอะไร
ผ้าพกเอว
ผ้าโพกเอว
และมีผ้าโพกหัวด้วยนะครับ
จริงๆผ้านี่มีประสงค์อะไรไหม
เออ
จริงๆคงเอาไว้ใช้แบบมัดของอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่ครับน่าจะแบบเอามาใช้เป็น
มัดเอว
มัดมัดสมมติมีมีปัจจัยอะไรต้องมัดก็คือในอ่าเอามามัดได้
เป็นอย่างนี้นี่เอง
และไอซ์สืบไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะนี่ค่ะเป็นผู้ชายล้านนานะคะ หรือว่าคนเมืองนะคะ ก็ชุดประมาณนี้เป็นเสื้อที่มีดีไซน์ไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะซึ่งคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแบบเออชัดเจนอยู่แล้วเพราะค่อนข้างจะ represent ความเป็นคนเมือง
แต่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นชุดเมืองไงแบบว่าเห็นเห็นที่อื่นอะไรอย่างงี้
พูดคำเมืองหน่อยพูดคำเมืองหน่อย
โอ้คำเมืองหน่อย
สวัสดีเจ้า
ร้องเพลงร้องเพลง
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่บ่เต้าใดก็จะมีแฟนแล้ว
เป็นอย่างนั้นไป
งั้นเราไปไปไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันต่อ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซว
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินเข้ามาถึงตัวกลางของวัดนะคะ ก็จะมีพระมหาวิหารเจดีย์หลวงประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิหารแบบล้านนาดั้งเดิมค่ะ สูงมีความสูง ที่สุดของล้านนาเลย ล้านนาก็คือลำพูนลำปาง เชียงใหม่ เชียงรายแถบภาคเหนือพวกนี้ค่ะ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 80 เมตร ใช่
แล้วทำไมเจดีย์มาถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
อ่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันเหลือแค่ครึ่งองค์ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวฝนตก ใช่ทำให้เจดีย์ตอนนั้นอ่ะเอ่อเขาเรียกว่าโครงสร้างมันก็ยังไม่ค่อยดีมากทำให้มันทลายลงมาเหลือแค่ครึ่งองค์ทำให้ไม่มียอดนั่นเอง
เอาคุณต้องสงสัยนะคะว่าทำไมมันถึงชื่อเจดีย์หลวง
นั่นสิทำไมอะ
ซึ่งจริงๆคำว่าหลวงอะค่ะในภาษาเมืองหรือภาษาเหนือมันแปลว่าใหญ่ค่ะ แต่ว่าคนไทยบางคนอาจจะคิดว่าคำว่าหลวงก็คือเป็นของพระราชาหรือของหลวง แต่จริงๆแล้วมันหมายถึงเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะใช่ใหญ่จริงไหมคะพี่ต้อม
เขาไม่ให้ขึ้นเลย
โมเดลของเจดีย์นะคะคาดว่าถ้ามียอดมันจะเป็น
ประมาณนี้ สวยมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะแต่คิดดูสมัยก่อนกี่ร้อยปีที่แล้วอะค่ะสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้
เบิ้มซัมโบเวอร์
สวยมากเลยอะสวย
อันนี้ทำไมมีช้างตรงนี้นะ
อันนั้นเหรอ
ใช่
อ่า เพราะว่ามันคือช้างเผือกนะเนี่ย ดูออกไหม
ไม่ออกมันสีดำ
มันมันคือช้างเผือก เพราะว่าเมื่อก่อนอะ เชียงใหม่มีช้างเผือกเป็นจำนวนเยอะมาก
แสดงว่าตรงที่เป็นนี่ใช่ไหมก็คือช้างหมดเลย
ใช่ครับที่เป็นอันนี้ช้างหมดเลย
อ๋อ
แต่ว่าเขาเอาออกเหลือแค่สองสองต้นสองตัว
อาจอาจจะไม่ใช่ออกอาจจะแบบมีการเสื่อมสลายตามกาลเวลา
อ่าถูกต้องถูกต้องใช่
ใช่
เขาก็เลยเอาช้างเผือกอะไปเอ่อประดิษฐานบนเจดีย์ด้วย เพื่อให้แสดงถึงว่าอันนี้น่ะคือเจดีย์ของเมืองเชียงใหม่นะ
อ๋อ
ใช่ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของชาวเชียงใหม่
อืมอย่างนี้เองครับผม ก็คือเสาเนี่ยครับคือ จากประวัตินะครับ คือเหมือนว่าพระอินทร์ประทานมาให้เป็นเป็นมาเป็นเป็นเป็น
เพราะสตรีมีประจำเดือนจึงไม่ จึงมีความเชื่อว่าเป็นการลบหลู่ทำลายความศักดิ์สิทธิ์เหรอ
มาให้ชาวเชียงใหม่เหมือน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 ว่า ตอนนั้นเชียงใหม่มันจะเป็นหน้าแล้งครับแล้วพระอินทร์ก็แบบประทานเสานี้มาให้แล้วฝนก็ตกเลยเชียงใหม่ก็เลยอุดมสมบูรณ์ครับเสียดายที่หญิงเข้าไม่ได้
สถานที่ต่อไปกันนะคะ ไปกันต่อ
Let's go
อ่าตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเดินไปร้านข้าวซอยกันค่ะ ซึ่งก็เป็นอาหารกลางวันของพวกเราทุกคนตอนนี้ก็คือแบบเดินวัดมาจนหิวมากๆหิวสุดๆแล้ว ก็เดี๋ยวไปเติมพลังกันที่ร้านข้าวซอย ก็ใช้การเดินไปเพราะว่าถนนเชียงใหม่ก็มีฟุตบาทให้เดินเนาะกลางเมือง
คุณว่าได้เดินหรอ
ก็ถือว่าเราผ่านไปจุดหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการท่องท่องเที่ยวแบบเชิงประวัติศาสตร์นะ
เพราะมีสโคเปอร์เป็นอ่าฝรั่ง เป็นเป็นคนต่างชาติสัตว์เพราะว่าปกติเราไม่เดิน
ก็ ปกติคนเชียงใหม่เขาจะขับรถเครื่องไม่ก็นั่งรถแดง
แล้วรถเครื่องคืออะไร
รถเครื่องคือ
คือดิฉันเป็นคนไทยค่ะดิฉันไม่ใช่คนเมืองอุ้ยแล้วปลาแรดอะเราดิฉันไม่ใช่คนเหนือค่ะ
รถเครื่องก็คือรถมอเตอร์ไซค์ค่ะแว้นไป
นี่ครับเราจะกลับโรง
วันนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างที่จะ
ร้อน
ร้อน
ร้อนแผด
แล้วก็
เผา
ถ้าเราถ้าเราใส่อย่างนี้เที่ยวไปทั้งวันแล้ว
อากาศวันนี้ค่อนข้างจะแย่นิดนึงเพราะฝุ่นเยอะมาก
ใช่ก็ถามว่าชุดลานนาสวยก็คือสวยมากๆเลยค่ะแต่ว่า ถ้าอากาศปัจจุบันมันร้อนมากเนาะ
นี่นะคะเราจะอยู่หน้าโรงเรียนเมตตา
ใช่
ศึกษาครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ที่มันเป็นของวัดอะไรปะเป็น
ของวัด
หลวงปะ
ใช่
ปอมนะคะ ซึ่งเป็นร้านในท้องถิ่นที่ไม่ค่อยมีเอ่อคนรู้จักมากนะคะ เราก็อยากจะมานำเสนอเพราะว่าร้านข้าวซอยที่นี่เนี่ยอร่อยมากรสเด็ด
อะไร
ข้าวซอยมาแล้วนะคะ เป็นข้าวซอยไก่ ทุกคนดูชิ้นไก่สิ คือน่ากินมากค่ะทุกคนเส้นนี่คือแบบที่เชียงใหม่เท่านั้นค่ะ
ดูน่าอร่อยมาก
แล้วกับแก้มคือ
นำเสนอเลย
ผักดองเอยหอมแดงเอยช่
ใช่
ข้าวซอยถูกต้องมีหอมแดง
ำจริง
อ่า
จะอร่อย
ถ้าไม่กินหอมแดงถือว่าพลาดนะคะ
เราก็ได้ข้าวซอยกันครบทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่ครับ
น่ากินมากมีเครื่องเคียงด้วย
ใช่มีเคี้ยวด้วยนะ
มีเกี๊ยวด้วยก็มีนี้เป็นเส้นคล้ายๆกับ
เส้นกรอบ
เส้นกรอบ
ใช่
เออ สงสัยไหมว่าทำไมข้าวซอยมันถึงชื่อข้าวซอยอะ
เออนั่นสิ
ปุ้มรู้ไหม
อืม อ๋อทำมาจากนี่ไง ข้าว แล้วเขาเอามาซอย เขาเรียกเรียกว่าข้าวซอย
มันเป็นแป้งข้าว
ใช่เป็นแป้งข้าว
จริงๆก็ดูเหมือนบะหมี่ของจีนเหมือนกันนะคะ ซึ่งคงจะได้รับอิทธิพลกันมาจากประเทศจีนนั่นแหละ
ใช่
เพราะเชียงใหม่ก็มีการติดต่อค้าขายกับจีนด้วยเมื่อก่อนอืม
แล้วก็ขอเวลารับประทานนะครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนที่ต่อไปไหนกันต่อ
ตอนนี้เราจะไปตรงเวียงแก้วค่ะจะพาคุณต้องไปเวียงแก้วเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เขาอาจจะปิดเพื่อที่จะบูรณะหรือปรับปรุง
สมัยก่อนนี่เวียงแก้วเป็นยังไงนะคะ
สมัยก่อนเวียงแก้วถือว่าเป็น feel คล้ายๆ กับพระราชวังค่ะของเจ้านายฝ่ายเหนือก็คือจะเป็นที่พำนักของเอ่อเป็นที่พำนักของเจ้านายต่างๆค่ะ มีทั้งคุ้มมีทั้งสถานที่ต่างๆค่ะ ซึ่งเอ่อปัจจุบันก็คือเวียงแก้วก็มีการปิดตัวลงแล้วก็แล้วก็ไม่ได้เปิดให้เข้าชม
อ๋ออันนี้คือปิดอยู่
ใช่ค่ะ
โอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลถึงแม่ปิงโอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่ เวียงพิง
เฮ้แล้วเราก็วางมาที่
ประตู
สวนดอก
เราจะไปดูตรงป้ายประตูสวนดอกกันเลยนะคะ
เพราะว่าเชียงใหม่เราเนี่ยมีสี่แจ่งห้าประตูนะคะที่ล้อม
ตรงสถานกับเมือง
เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประตูนี้เป็นประตูที่คนในเมืองเมื่อก่อนค่ะเขาจะใช้แบบเดินทางต่างๆเวลา
ใช่แล้วก็เมื่อก่อนที่ที่ได้ชื่อมาว่าประตูสวนดอกเนี่ยเนื่องจากเมื่อก่อนนะคะ บริเวณโซนนี้เนี่ยจะเป็นอุทยานประตูสวนดอกมานะคะ
ใช่ค่ะเป็นอุทยานดอกไม้
แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งในเมืองหรือฝั่งนอกเมือง
ใช่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนอกเมืองแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในเมือง ซึ่งโรงเรียนวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ ก็อยู่บริเวณนอกประตูเมือง
ประตูนี้เป็นที่ใกล้โรงเรียนวัฒนธรรมไทย
มากที่สุดนะคะ
ใช่ ออกเรียนมาก็เจอตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งคนเชียงใหม่ก็จะเรียกตรงนี้ว่าฝั่งในคูแล้วก็นอกคู
นอกคูค่ะคูคือ
ก็คือเป็น
คูเมือง
ใช่ ซึ่งเป็นทางน้ำไหลผ่านที่คนเชียงใหม่เมื่อก่อนเขาจะใช้อุปโภคบริโภคกัน
ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูประตูแล้วก็แจกที่ต่อๆไปเลยนะคะ
ค่ะไปดูเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปประตูช้างเผือกนะคะ และตอนนี้เนี่ยประตูช้างเผือกก็กำลังเอ่อมีการปรับปรุงบูรณะนะคะ ใช่ค่ะ
ช่วงหนึ่งที่น่าจะออกข่าวแล้วว่าประตูเมืองเชียงประตูช้างเผือกจะหล่น
ใช่ค่ะซึ่งทำให้สันกำแพงเมืองตรงเนี้ยค่ะมันโผล่ขึ้นมา
ที่ยังไม่เคยถูกขุดเจอค่ะเขาก็เลยมีการล้อมที่ว่าจะขุดสืบดูประวัติคืน
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าประตูช้างเผือกเนี่ยจะเป็นประตูแรกที่ถ้าใครที่เข้าเมืองมานะคะ ก็จะเป็นเจอเป็นประตูแรกเนาะเขาเลยเรียกว่าประตูหัวเวียงนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะรวมทั้งถือว่าถ้าเกิดว่าเรามาเมืองเชียงใหม่ครั้งแรกเนี่ยให้เข้าประตูช้างเผือกก่อนก็จะเป็นประตูชัย
ใช่ค่ะ
เหมือนชื่อช้างเผือก
ประมาณนี้
มีประตูช้างเผือกประตู
ประตูสวนดอกที่เราไปเราจะเหลือประตูเชียงใหม่ประตูท่าแพแล้วก็
สวนปุง
ประตูแสนปุง
แสน
ประตูประตูจริงครับ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึง
ประตู
ประตูท่าแพ
นี่ไงประตูท่าแพ
นี่ค่ะประตูท่าแพใช่เดี๋ยวไปดูกันเลย
จุดแลนด์มาร์คหลักของคนมาเชียงใหม่ที่ต้องมาให้ได้
ใช่ใช่ประตูนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยก็ก็
เยอะเหมือนกัน
ใช่
และที่เยอะก็คือนกพิราบ
ใช่ค่ะนกพิราบเยอะมาก
มีทุกที่
เลยเหรอเลยเลยก็เลยจะมาถ่ายรูปสวยๆกันเยอะ
ใช้โมเป็นทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
อ่าอย่างนี้เป็นเบื้องต้นเบื้องต้น ซึ่งประตูท่าแพเนี้ยค่ะเมื่อก่อนตรงนี้จะถือว่าเป็นเมืองท่าที่จะมีการค้าขายค่ะ ซึ่งท่าแพก็คือมาจากคำว่าท่ากับแพก็คือเป็นแพที่ให้จอดเรือนั่นเองค่ะ
ใช่
เพราะเมื่อก่อนตรงนี้คือจอดจอดเรือได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นจอดจอดเรือได้ค่ะเพราะจะเป็นแพในการค้าขาย
แล้วฝั่งนู้นคือสนุกมาก
ใช่ค่ะมันสนุกมาก แล้วจริงๆตรงเนี้ยค่ะ ทุกวันอาทิตย์เขาจะมีถนน
ถนนคนเดิน
ใช่
ทุกวันอาทิตย์
ที่ที่ให้คนมาขายให้คนมาขายของได้ แล้วก็มีสินค้าพวกหัตถกรรมของชาวเชียงใหม่มาขายด้วยนะคะ อันนี้ก็สนุกไม่หยุดเลย
สายนี้สายนี้คือสายถนนคนเดินจะยาวไปถึงหน้าวัดพระสิงห์มันมันสุดลูกหูลูกตาแต่ว่ามองไม่เห็นว่า
So scary
แบบนี้เลยนะคะทุกคนสามารถมาเก็บภาพที่
พวกเราถ่ายรูปกับประตูเฮ้ย
แต่ว่ามาถึงแล้ว
เดี๋ยวจะกล้องนับนะครับหนึ่งสองสาม
เป็น feel นี้
เป็นต้นนะคะนี่ตรงนี้เป็นป้ายประตูท่าแพตรงนี้เป็นฟอนต์ของเมืองอันนี้เป็นภาษาล้านนาใช่ไหม
ใช่แล้ว
แสดงว่าข้างตรงฝั่งนี้เป็นฝั่งในเมือง
อ่า
ฝั่งนู้นค่ะ
ใช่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 
ในเมือง
นอกนอกคูเมืองในคูเมือง
นอก
จริงๆท่าแพมีสองชั้นนะ
เออใช่ใช่ใช่มันคือตรงประตูแสงฟาง
ใช่ มีสองชั้น แต่ปัจจุบันเขาทำให้เหลือชั้นเดียว ซึ่งตรงเนี้ยเป็นกำแพงที่สร้างใหม่
จริๆเป็นใช่สร้างใหม่ในช่วงประมาณปีพุทธศักราชประมาณ2,500 นิดๆนะคะเขาก็ได้สร้างขึ้น
แสดงว่าอันนี้ประประตูนี้สร้างใหม่ขึ้นมาใหม่สุด
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็ยังอิงกับประวัติศาสตร์เดิมอยู่
ใช่ อิงจากผังเดิมค่ะ ซึ่งไม่ใช่ประตูเก่าเหมือนประตูอื่นๆที่
ก็เลยเรายังก็เลยเห็นว่าอ๋อยังมีความสมบูรณ์อยู่
ใช่
ใช่
ไปดูอีกฝั่งหน่อยไหม
มาดูอีกฝั่งหนึงกัน
อันนี้เขาไว้ทำอะไรไล่นก
เฮ้ยคนถ่ายรูปตรงบันไดนักท่องเที่ยวชอบมาถ่าย
อันนี้ก็อันนี้ก็มีปะอันนี้บันไดตรงนี้อาจจะเป็นห้องแห่งความลับ ก็เป็นได้ ซึ่งจะอยู่ด้านในกำแพง
แต่ ตรงนี้คือนักท่องเที่ยวจะชอบมาถ่ายรูปนะคะ
ใช่ค่ะเลนส์มาร์คสำคัญ
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
อะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดี
เราเหลือประตูอะไรบ้างนะ ประตูเชียงใหม่ ประตู
แสน
แสนไปไหนกันก่อนดีทุกคน
ทุกคนเลือกมานะคะ พิมพ์มาพิมพ์มา
เออพิมพ์มา
จริงอุ้ยไปแล้วนะเอ้ยเอามา
อะ
ประตูเชียงใหม่
เชียงใหม่
ประตูเชียงใหม่ไป let's go
แล้วเราก็มาถึงประตู
เชียงใหม่
ซึ่งประตูนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประตูท้ายเวียง แอลกาต่อเจ้า แอลถนนคนเดินต่อแรง
เออประตูนี้ทุกวันอะไรคะ
รู้วันเสาร์เพราะว่าวันอาทิตย์จัดที่ท่าแพ
ใช่ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นถนนคนเดิน ตั้งแต่เส้นนี้ไปถึงถนนวัวลายเลย
ใช่
ใช่ค่ะ ซึ่งวัวลายก็เป็นในส่วนของชุมชนทำเครื่องเงินของเชียงใหม่ด้วยใช่
และชุมชนที่และที่เป็นวัดที่สำคัญคือวัดศรีสุพรรณนะคะ ก็จะมีอุโบสถอุโบสถที่เป็นเงิน
เงิน
ทั้งหลัง
ใช่เป็นหลังแรกของโลกเลย
ตะการตาตะการใจมาก
ใช่แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พาไปใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะแต่ว่ามันอยู่นอกเมือง
ใช่แล้วมีกิจกรรมอยู่ก็เลยคิดว่าคนหนาแน่นนะคะถ้เรามาค่ะ
แต่ว่า แสดงว่าการทำเครื่องเงินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการดำรงชีวิตของคนคนเชียงใหม่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเชียงใหม่ก็เรื่องชื่อ
อ่าขึ้นชื่อเรื่อง
ขึ้นชื่อเรื่องนี้
การทำเครื่องเงิน
ใช่ค่ะ
อะไรเหรอ
ใครอ่านคำล้านนาออกบ้าง
ไม่ออก
จริงๆ เห็นทุกๆของทุกๆประตูเลย
ใช่ค่ะจะมี
อ๋อดูประตูจะมีเหมือนหลักศิลา
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นหลักศิลาติดไว้
น่าจะบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวหรือเปล่า
อาจจะเป็น
อาจจะเป็น
เพื่อความมั่นคงปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะมาให้ความรู้กับพวกเราแต่ว่า ในวันนี้นะคะเราจะมาพามาชมเอ่อเมืองเชียงใหม่เนาะก็จะมี
น้ำปูนะระวัง
ตรงนี้นะคะจะเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอิมค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่เคารพ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ค่ะก็ถือว่าถ้าใครอยากที่จะมาขอพรแล้วผ่านมาทางประตูเชียงใหม่นะคะก็สามารถที่จะมากราบไหว้เจ้าพ่อประตูเชียงใหม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นคล้ายๆกับอ่าปกปักรักษาเนาะตรงเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
แต่ว่ามาตรงนี้ก็ต้องระวังรถกันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นเนื่องจากเป็นเส้นทางสัญจร คนขับขี่ผ่านไปผ่านมาเยอะมาก
เราสามารถยืนสลับกัน
ใช่
ต้อง
โอเค เดี๋ยวไปตรงนู้นกันต่อเราไปพูดกันตรงนู้น
นี่เราก็ถึงประตู
ประตู
แสนตุง
แสน
เย
ตูอ๋อแสนปู
ประตูสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ของจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ชื่อ
อ่า ได้ยินมาว่า
ประตู มีเรื่องเล่าอ่ายัง
มีเรื่องเล่าอะไร
ประตูนี้คือคนเป็นไม่อยากออก
ไงคะ
เอา
อ่า
อ่ะเพราะ
ทำไมถึง
ทำไม
เพราะ
คนเป็นไม่อยากออก
เพราะว่า
เพราะอะไร
อ่าประตูนี้ถือเป็นประตูทิศใต้นะคะ
อ่า
จะตรงข้ามกับประตูช้างเผือกที่เป็นทิศเหนือ เพราะถือว่าทิศนี้เป็นทิศกาลกินี ก็คือจะใช้สำหรับขนศพออกไปผ่านประตูนี้เท่านั้น ก็คือถ้าตรงไปจะเป็นหายาป่าช้านั่นเอง ปัจจุบันก็มีอยู่ก็ใช้เผาศพอยู่นั่นเอง
ใช่
ใช่
ซึ่งประตูนี้อาจจะมีโกส
มีโกสแน่นอน
ม
อาจจะเป็นีไปได้อาจจะเป็นไปได้
บางอย่างอยู่ก็เป็นได้เออ
ขอโทษชอบ
ต้มครับ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ใช่ค่ะ
จริงมันมีหายาอยู่ตรงนู้นถ้าตรงไปอีกนิดนึง
หายาหรือหายานะ
ใช่ซึ่งแสนปรุงเดี๋ยวนี้มันก็จะเพี้ยนคำเนาะไปเป็นคน
ส่วนปรุง
ใช่ส่วนปรุงคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก
ตาม
หาย
เอ่อ
ยามาจากคำว่าหายนะจริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่ มันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าตรงนี้ข้อมูลไม่แน่นนะคะแต่ว่า
อาจจะอาจจะไม่ใช่แต่ว่าอาจจะมีความอาจจะหายา
ตรงใกล้ๆนี้ก็จะมีโรง
อ่าอาจจะมีความอย่างนั้น
อาจจะคล้ายคลึงนิดหน่อย
พยาบาลสวนปรุงอยู่นะคะ ก็เลย
หายาหายานะ
อาจจะเพี้ยนมาจากตรงนั้นด้วยค่ะ
ใช
เนื่องจากว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
่ ใช่ค่ะ
นี่มีหลักศิลาด้วยตามที่เราเห็น
นี่ไงอาจจะเป็นวันที่ข้างหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ มันเป็นตัวเลขนะถ้าดูจาก
หนูว่าเหมือนอันนั้นอ่ะเจ้าโคตอมเมื่อยามอ่ะ
ใบหวยปะ
เป็นการสันนิษฐานไม่หวยเหรอ
ใบหวยปะ
ไม่หวยเลย
เมื่อยามหรือเปล่า ที่แบบ ด
ยามูที่มีหลาย ๆ กะ ที่มีกะเช้ากะเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
ดูเมื่อดูยาม อ่า คนเหนือเขาจะรู้จักแบบว่าเออใช่ดูฤกษ์
ดูเลิกษ์งี้เหรอ
เลิก
ภาษาไทยก็คือดูฤกษ์แต่ภาษาเหนือเขาจะเรียกดูเมื่อดูยาม
สังเกตไหมว่าทุกๆประตูจะมีอันนี้
ใช่ทุกคน
ใช่เพราะว่า
มันเป็น QR code สำหรับ
สแกนนั่นเองค่ะ
สแกน เออใช่
ก็สามารถสแกนได้นะคะ ถ้าสนใจที่จะเรียนรู้
จะมี อยู่ทุกประตูเลย
ใช่ได้อะไรก็บอกเราได้เนาะนี่เขาเขียนว่ามันเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
เขียนได้ อ่า ใครอยากรู้ลอง
อ่า ลองดู
เออ ใช่ใครมา
สแกน
เอ้ย
เชียงใหม่
ลองดู
ลองสแกนเลยลองเลยลองเลย
ลองลองลองสแกนเลย
อ่า เราลองสแกนนะคะ อ่ะอ่าใคร อ่ะของคุณต้อมเดี๋ยวคุณต้อม
แอปพลิเคชันดาวน์โหลด
เอาของคุณต้อมเลย
อ๋อต้องดาวน์โหลดด้วย
อ๋อ งั้นถ้าเกิดดาวน์โหลดแอป มันน่าจะเป็น feel คล้ายๆแบบเนี้ยค่ะ เออ
อ่า
น่าจะประมาณนั้นก็เป็นได้
มาแล้ว
มาแล้ว
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งของเรา
Always allow
มันไม่เห็นอะ
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งของเรานะคะวิ
อ๋อ มันต้องมันอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นแอปพลิเคชัน
อ่าอ่า
อ๋อ เป็น
อ๋อมันจะเป็น
อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะ
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันเลยสำหรับท่องเที่ยวคูเมืองโดย่เฉพาะ
ใช ซึ่งอันนี้ก็มีทางของ
อืม
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เป็นผู้ร่วมพัฒนาแอปด้วย
ใช่ ก็มีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วยสแกนได้เลย
ใช่
แล้วก็ถ้านักท่องเที่ยว
อย่าลืมมาโปรโมทเมืองนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวก็มาเชิญเที่ยวที่เมืองเชียงใหม่ของเรานะคะ
ใช่ ใช่ แล้วถ้านักท่องเที่ยวที่อยากมาชม แล้วก็กลัวว่าข้อมูลไม่แน่น Tourist Information นะคะ
อ่าสแกนค่ะสแกนนี่ทำโดยจะทำโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ
อืมเราก็มาช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัด
ใช่ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เล็ก
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเยาวชนที่อยากจะนำเสนอเมืองเชียงใหม่ที่เราได้เติบโตขึ้นมานะคะ ให้กับทุกๆท่านได้มาเยี่ยมชมเรา
ใช่แล้ว เพราะว่าเราก็อยู่เชียงใหม่มาตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่เติบโตมากับชาวเชียงใหม่
ก็คือเราเป็นชาวเชียงใหม่แท้แหละ
ใช่ใช่
เป็นชาวเชียงใหม่แท้
ใช่แล้วแบบวันนี้ก็รู้สึกคล้ายๆกับเออ
รู้สึกดีใจเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเอ่อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะคะ ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ของเรา
ใช่แล้วก็รวมทั้งในการนำเสนอเชียงใหม่ในมุมมองใหม่ๆอ่าที่อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักใช่
เนาะเพราะว่าวันนี้เราก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการแต่งกาย
ใช่วิธีการกิน
วิธีการกิน การท่องเที่ยวสถานที่ต่าง
ใช่ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวเชียงใหม่ใช่
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หลักของโครงการของเรานะคะ โครงการชมเชียงใหม่เชิงนิเวศประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ
ที่นี้คือแดนฝัน รักมั่นในดวงใจน้องวัฒโนไทย เกริกไกรในล้านนา